สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุพัชญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดที่ อยากจะบอกในวันนี้ ก็คือ ชีวิตที่ เราทั้งหลายได้ ได้มาตั้งแต่แรกเกิด จนถึงปัจจุบันนี้ มีลมหายใจเป็น อุปกรณ์สำคัญ ชีวิต หลุดหายง่าย เพียงแค่ปลายจมูก ใครที่ยังประมาทในชีวิตเมื่อเห็น คนใดคนหนึ่งปลิวร่วงไปเหมือนใบไม้ ที่ยังไม่แก่ยังไม่เหลือง ยังเป็นไม้ที่สด เป็นใบที่สด จะเรียกว่าเป็นใบที่ เขียวชอุ่มอยู่ เป็นดอกไม้ที่ยังไม่เหี่ยวแห้ง เป็นดอกไม้ที่กำลังเปล่งบานสะพรั่งงาม แต่ก็หลุดจากขั้วไปได้ ทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวน ว่าความตายนั้น เป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอนจริงๆ บางคนอาจจะอยู่ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยปี แต่บางคน อาจจะไม่ถึงนั้น ตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ตั้งแต่แรกเกิด กำลังน่ารักตายก็มี แต่สิ่งที่กระเทือนใจที่สุดก็คือ ตายในช่วงเป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นช่วงที่มีความหวัง มีพลังรอบด้าน มีพลังทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังเพื่อนฝูง มิตรภาพ งานเงิน เริ่มเปล่งบานสะพรั่ง เหมือนกับต้นไม้ที่กำลังเจริญเติบโตงอกงาม แต่ว่าถูกพายุ พัดแล้วหักโค่นลง ชีวิตที่เราได้มา คือเวลาที่เราเสียไป ชีวิตคือต้นทุนสิ่งที่ได้มาหลังจากชีวิตทั้งหมด ถือเป็นกำไร ไม่ว่าเราจะขาดทุนอะไรไปก็ตามถ้าต้นทุนชีวิตยังอยู่ ก็ถือว่าเรายังมี หน่อมีบ่อบุญ อาจจะก่อบุญต่างๆให้เกิดขึ้นได้ จะสร้างสินทรัพย์อริยทรัพย์ก็ได้ สวรรค์ให้เรามาเกิด ก็เพื่อ ให้เรามาลงทุน โลกใบนี้ ไม่ใช่ที่อยู่ของเราหรอก โลกใบนี้เป็นโลกที่หยาบ ที่บอกว่าหยาบเพราะว่าได้ร่างกาย ที่ประกอบไปด้วยชรามรณะ เราจะต้องดูแลของหยาบคือร่างกายนี้ วันหนึ่งหลายชั่วโมง ต้องอาบน้ำต้องเติมอาหาร มีแต่ของหนักของหยาบทั้งสิ้นไม่มีอะไรเบา นับตั้งแต่ศีรษะจดเท้า ไม่บำรุงไม่ดูแลไม่ได้ ตื่นนอนก็ต้องดูแล เครื่องแต่งกายก็ต้องดูแล ภายในร่างกายสมองตาหูจมูกลิ้นต้องมีหมอช่วยตรวจช่วยดูตลอดเวลา เป็นของหยาบที่มีค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็ชำรุด ไปตามกาลเวลา แต่คุณค่าของชีวิตนั้น ยั่งยืนกว่า ตัวชีวิต เราอาจจะดูแลไปได้ถึง แปดสิบ เก้าสิบ ปี บางคนอาจจะอยู่ถึงร้อยปี แต่ก็ง่อมหมดสภาพ แล้วก็ร่วงหล่นไป เหมือนต้นเหมือนผลไม้ร่วงจากต้น ตามธรรมชาติ แต่ว่าใครก็ตามถ้าหากว่า มีคุณค่าของชีวิต ที่โลกจดจำ ได้ทำประโยชน์เกื้อกูลแก่โลก แม้ว่าคนคนนั้นจะมีอายุสั้น แต่ก็มีคุณค่าที่คนทั้งหลายทั้งโลกได้จดจำ อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นนักการเมืองเป็นทหาร เป็นผู้นำในองค์กรต่างๆที่ทำประโยชน์แก่ตัวเองและยังไม่พอ ยังได้ทำประโยชน์เกื้อกูล แก่มนุษยชาติแก่โลกทั้งหลาย เป็นจำนวนมาก ดังประวัติของนักวิทยาศาสตร์ก็ดี นักการเมืองต่างๆก็ดีที่เราได้ศึกษากันมา นั่นแปลว่า ชีวิตสั้นแต่คุณค่าของชีวิตยาว คนที่มีอายุร้อยปีแต่ไม่ทำประโยชน์อะไร ให้คนได้จดจำในคุณค่าของชีวิต มีค่าน้อยกว่าคนที่มีอายุสั้น แต่ทำประโยชน์เกื้อกูล ทิ้งไว้ ทิ้งรอยเท้าไว้บนโลกใบนี้ ให้คนได้เดินตาม เพราะฉะนั้นคุณค่าของชีวิตจึงถือว่ามีความ สำคัญมาก อาตมาภาพอยากจะเปรียบเทียบ ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่าการที่เรามาเกิด เราต่างคนต่างมา คนที่มาเกิด แต่งงานสามีภรรยาแต่งงานตั้งครรภ์ คนที่มาเกิดในครรภ์ของแม่ ก็เกิดจากแรงอธิษฐานของพ่อแม่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากแรง บุญกุศล ที่เคยทำร่วมกันมา ภาษาพระเรียกว่าปุเพกตปุญญาตา ความที่เคยได้ทำบุญเกื้อกูลกันมาแต่ชาติปางก่อน ทำให้มาเกิดเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีภรรยา เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน เกื้อกูลกันในชาตินี้ ฉะนั้นการมาเกิด จึงเป็นเรื่องของบุญไม่ใช่เรื่องของกรรม หลายคนคิดว่าชดใช้กรรม คนที่มีชีวิต ในทาง ทุกข์ยากลำบากคับขันบีบคั้นทางอารมณ์ ก็มักจะคิดว่าตัวเองเกิดมาใช้กรรม บางคนขึ้นไปสูงสุดมีอำนาจมียศมีเกียรติ มีตำแหน่งแล้วตกวูบลงมา ตกต่ำมาก ชื่อเสียงเกียรติคุณถูกทำลาย อิสรภาพของชีวิตหายไป ก็มีความรู้สึกว่าตัวเอง เกิดมาใช้กรรมกรรมหนัก ถูกจองจำ เป็นกรรมหนักในความรู้สึกนึกคิด ของผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ว่าเราจะเกิด มาในฐานะใดก็ตาม และจะมีอะไรเกิดขึ้น กับชีวิตของเราก็ตาม ในทางพระพุทธศาสนาถือว่า เป็นการสร้างบารมี มรสุมของชีวิต ก็พิสูจน์ให้ชีวิตว่าจะแกร่งแค่ไหน เหมือนกับมรสุมทะเล ก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้รู้ ว่าฝีมือกัปตันก็ดี การสร้างเรือ ข้ามมหาสมุทรก็ดี มีจุดบกพร่องตรงไหน ต่อเติมแก้ไขตกแต่ง ให้เรือ คือชีวิตนี้ มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ถ้าเราคิดว่าเกิดมาใช้กรรมความคิดก็จะหดหู่ จิตใจก็จะเศร้าหมอง เจออุปสรรคปัญหาอะไรก็มัวแต่คิด ว่ากรรมเก่ากรรมเก่า กรรมเก่าเล่นงานเรา ทำให้มองเห็นผู้อยู่รอบข้าง เป็นข้าศึกศัตรูรอแต่จะให้คนมาเอาใจ
หัวข้อธรรมบรรยายของเรากำลังเข้มข้นเลยนะคะ แต่เดี๋ยวไปติดตามต่อในช่วงหน้าค่ะ
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชน บริษัทฟิล์มมาสเตอร์จำกัด
โลกทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ฉะนั้นคำว่าอุเบกขาจึงไม่ใช่การวางเฉย ทอดทุระ แต่หมายถึงการวางใจให้เป็นกลาง เมื่อเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นไปตามธรรมชาติแล้ว ฝึกวางใจให้ได้ ไม่งั้นเราจะเป็นทุกข์มาก ท่านสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตที่มาบนโลกใบนี้มีระยะเวลาที่จำกัด บางคนเร็วบางคนยาว เปรียบเสมือนกับการขอวีซ่าเดินทางไปต่างประเทศ โลกใบนี้จึงเปรียบเสมือนการ เดินทางมาประเทศอื่น ของจิตวิญญาณหรือปฏิสนธิวิญญาณที่เข้าไปอยู่ในท้องของแม่ แปดเก้าเดือนคลอดออกมา ทุกคนรับวีซ่า ประทับตาว่าชื่อนี้นามสกุลนี้มีพ่อแม่ชื่อนี้ ยังไม่มีใครรู้ว่า จะอยู่บนโลกนี้ได้กี่วัน ได้กี่ปี ทุกคนต่างก็ฟูมฟักรักษา พ่อแม่ก็ ดูแลอย่างเต็มที่ ไม่มีใครจะรู้ว่าตัวเองจะอยู่ได้มากน้อยเพียงไร ภัยอันตรายบนโลกใบนี้ มีมากเหลือเกิน อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย อุบัติภัยต่างๆ โรคภัย ไข้เจ็บต่างๆ มีอยู่รอบด้าน ทุกคนก็ต้องป้องกันชีวิต สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสว่าผู้ใดประมาทผู้นั้นได้ชื่อว่าตายแล้ว ความประมาทกับความตายเนี่ยเป็นอันเดียวกัน ถ้าประมาทก็แปลว่าตาย ตายทั้งแต่ก่อนตายจริงๆ ตายจาก อนาคต ตายจากชื่อเสียงเกียรติคุณ แต่ผู้ไม่ประมาท ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ตาย แม้จะตายไปแล้ว ชีวิตก็ยังอยู่ยาวนาน เช่น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้พระองค์จะปรินิพพานไปนานถึง สองพันห้าร้อย กว่าปี นั่นคือตัวชีวิตสิ้นไปแล้ว ดับไปแล้ว แต่ชื่อเสียงเกียรติคุณ หาดับไป ตามสังขารร่างกายไม่ วีซ่าของร่างกาย ของพระองค์แปดสิบปี แต่ วีซ่าของบุญกุศลบารมี อยู่มานานถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า บุญกุศล ที่ น้องปกรณ์พงศิริ ได้ทำเอาไว้ เราก็มาพิจารณาดูว่า ทำไมอายุสั้น บางคนก็บอกว่า ทำไมน้องโชคดีจังเลยอยู่ดีๆหลับไป อยากหลับสบายอย่างนี้แหละ ทำอย่างไร มีคนหนึ่งก็ไปหาอาตมาภาพ ก็ไปถามว่าท่านเจ้าคุณ ทำอย่างไรถึงจะไม่ป่วย ไม่เจ็บไม่ทรมาน ไม่ต้องแก่ก็ได้ หรือถ้าแก่ก็ขอ ให้ไปสบายได้ไหม อาตมาภาพก็เลย นึกถึงคำภาวนาของ หลวงปู่องค์หนึ่ง ตอนที่เป็นสามเณรท่านมักจะสอนญาติสอนโยม ท่านบอกว่าเวลานอน อาบน้ำชำระร่างกายแล้วให้สมาทานศีลทุกวันเลยนะ เพราะ หลับคือตาย ตื่นคือเกิด หลวงปู่องค์นี้พูดชัดเจนว่าหลับคือตายนะตื่นคือเกิด ที่เราลำบากก็เพราะว่า หลับแล้วมันตื่นตื่น เหมือนกับตายแล้วมีเกิดเราก็ต้องมาใช้ ภพใช้ชาติอีก แล้วก็ใช้ร่างกายที่หยาบอีกเหมือนเดิม แล้วหลวงปู่องค์นี้ท่านก็ถามอธิบายอีกว่า วิธีที่จะ หลับให้สบายตายให้สะดวกตายให้สงบเนี่ยนะ มันมีวิธีง่ายๆคือภาวนาว่าอวัตสังมยามริตพัง คุณโยมอาจจะจดไว้ก็ได้อวัตสัง มยา มริตพัง แล้วหลวงปู่ก็บอกว่ากำหนดจิตไว้ที่หน้าผากนะ เนนลองไปดู ไปทำดูกำหนดจิตไว้ที่หน้าผากแล้วนอนกอดอก ภาวนาว่าอวัตสัง มยามริตพัง หลับสบายตายสงบหลับสบายตายสงบบริกรรมจนกระทั่ง หลับไป อันนี้ก็เป็น ข้อคิดที่ น่าสนใจมาก มีญาติโยมหลายท่านบอกว่าใช้แล้วได้ผล คือหลับสบายตายสงบ คำบริกรรมนี้เป็นคำบริกรรมของคนที่ปรารถนา จะไม่ต้องทรมานใน การรักษาพยาบาลตัวเอง เขาเรียกว่าก้าวข้ามความทุกข์ อันเกิดจากการแก่การเจ็บ อย่างน้องประกรณ์พงศิริเนี่ย อาตมาภาพอยากจะบอกว่าเขาเป็นคนมีบุญ เขาได้บวชอยู่กับอาตมาระยะหนึ่ง ก็จะครบรอบหนึ่งปีมั้งนะ วันที่สิบสองสิงหา อีกไม่กี่วันเนี่ย น้องก็ไปบวช เป็นคนที่อัธยาศัยงดงาม รูปร่างหน้าตา เปล่งปลั่งเหมือนดอกไม้บาน บานสะพรั่งเลยเป็นที่รักของทุกคน ของคุณพ่อคุณแม่ ยังไม่มีอะไรที่ เป็นทุกข์ ยังไม่ป่วยไม่เจ็บไม่แก่ เรียกว่าเกิดมาแล้วก้าวข้ามความแก่ ความเจ็บ จะเรียกว่าเป็นบุคคลที่ มีบุญที่สุดเท่าที่อาตมาภาพเคยเห็นมานะ เพราะ กำหนดชีวิตได้หลับ อาจจะได้คำบริกรรมไปก็ได้ หลับสบายตายสงบ หลับสบายตายสงบ มีความพร้อมทุกอย่าง แล้วก็จากไปไม่มีอุบัติเหตุใดๆในชีวิต มีความสมบูรณ์ อุดมร่มเย็นเป็นสุข คุณพ่อคุณแม่ ก็ทุ่มเทความรัก ความหวังไว้ให้ แต่ว่าสิ่งที่ ธรรมชาติให้มานั้นเราไม่รู้ ว่าน้องมาจากภพภูมิใด เขาอนุญาตให้มาเที่ยวบนโลกใบนี้ ให้ตีวีซ่านานแค่ไหน เที่ยวเพลินไม่ได้ พอมาถึงปั๊บอ้าว วีซ่าหมดแล้วก็ต้อง บินกลับ แต่การจะกลับไป ภพภูมิเดิมที่เคยมาเนี่ย ก็ต้องไปแบบนามธรรม เพราะว่าสิ่งที่มานั้นคือปฏิสนธิวิญญาณเท่านั้น แต่ว่าร่างกายของน้องเนี่ย ได้จากสเปิร์มของคุณพ่อบวกกับไข่ของคุณแม่ แปลว่า ดี เอ็น เอ ของกาย Physical ดี เอ็น เอ เนี่ย this physical gene เนี่ย ได้จากคุณพ่อคุณแม่ ยืมใช้ชั่วคราว ยี่สิบเก้า ปี แต่ว่า ดี เอ็น เอ ของจิต คือบุญกุศล ที่น้องได้มาสร้างไว้เนี่ย มันเป็น spiritual gene ที่ สั่งสมเอาไว้ข้ามภพข้ามชาติมายาวนาน เพราะฉะนั้น ร่างกายกับจิตใจ เมื่อแยกจากกันแล้ว จิตใจจะมีความสุขมากเพราะว่า ไม่มีของหยาบ จะมีแต่ของละเอียดมีแต่ของเป็นทิพย์ ตอนมีร่างกาย กินของหยาบ ต้องขับถ่ายต้องย่อยต้องขับถ่าย ต้องชำระตลอดเวลาแต่พอร่างกายไม่อยู่แล้ว ทุกอย่างก็เป็นทิพย์ไปหมด มีร่างกายจะเดินทางไปไกลๆต้องนั่งเครื่องบินเอาร่างกายไปเสียเงินเสียทองซื้อตั๋ว กินอาหารหยาบ แต่พอ ร่างกายหลุดไป เหลือแต่จิตวิญญาณอันบริสุทธิ์อันงดงามคราวนี้ ทำอะไรก็ง่าย ไปไหนมาไหนก็สะดวก ก็เหลือแต่ตอนนี้ก็คือว่าการสื่อสารจิตวิญญาณระหว่างพ่อแม่ลูก ที่จะสื่อสารกันในแต่ละวันเนี่ยง่ายขึ้น ง่ายขึ้นยังไง สวดมนต์ทำสมาธิภาวนาผ่าน ห้องแลบคือสมาธิเนี่ย เอาจิตของพ่อแม่ ส่งไปถึง จิตของลูก คราวนี้ง่ายเลย เขาจะไปไหนมาไหน กับเรา ได้ทุกหนทุกแห่ง ไปเกิดเป็นเทพผู้มีศักย์ใหญ่ ก็สามารถที่จะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณพ่อคุณแม่ ให้ปลอดภัยได้
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการผ่านทาง Facebook ค่ะ เสิร์ชหาคำว่าฝ่ายเผยแผ่พระพุทธศาสนา wat praram9 กาญจนาภิเษกและชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง Facebook นะคะ เสิร์ชหาคำว่า wat praram9 ค่ะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับธรรมะมาฝากกันนะคะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ
เมื่อเห็นว่าสัตว์โลกทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ฉะนั้นคำว่าอุเบกขาจึงไม่ใช่การวางเฉย ทอดทุระ แต่หมายถึงการวางใจให้เป็นกลาง เมื่อเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นไปตามธรรมชาติแล้ว ฝึกวางใจให้ได้ ไม่งั้นเราจะเป็นทุกข์มาก